เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ ChatkaChat Channel นะครับผม วันนี้นะฮะเรามารีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะฮะในเกม Marvel Super War นะฮะก็จะเป็น Invisible Woman นะฮะหรือว่าซูซาน สตอร์มแห่ง Fantastic 4 นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะฮะผมจะอธิบาย skill แบบรวบรัดนะฮะสั้นๆ ง่ายๆนะฮะให้ทุกคนได้เข้าใจง่าย แล้วก็จะได้ไม่ต้องดูคลิปยาวมากนะครับ เริ่มต้นที่เจ้า Invisible Woman นะฮะเขาจะเป็นสาย support นะ ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเจ้าแมนติสนะ ผมว่า skill นี่ค่อนข้างคล้ายเลย เรามาดู skill ติดตัวกันก่อนครับ Invisible Woman นะฮะ skill ติดตัวจะเป็น skill หายตัวนะฮะ ก็จะเป็นสถานะล่องหนนะฮะ นี่แบบนี้เลยฮะ เขาจะไม่เห็นตัวเรานะฮะ และเราก็จะมีวงรอบๆนะฮะ เมื่อเรามีศัตรูอยู่ใกล้วงกลมนะฮะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองบนหัวนะฮะ อันนี้ตัวเรายังไม่โผล่นะฮะ แต่ทันทีที่เป็นสีแดงนะฮะ ตัวเราจะโผล่และเมื่อเราตีธรรมดาฮะ จะเกิด damage เวทนะฮะ ซึ่ง damage ตรงนี้ก็จะช่วยลด speed ของศัตรูไปด้วยนะฮะ ถ้าเราต้องการจะล่องหนฮะ เราก็ต้องออกระยะการต่อสู้นะฮะ ประมาณ 3-6 วินาทีนะฮะ แล้วแต่เลเวลนะฮะ skill แรกนะฮะเป็น skill ที่ปล่อยคลื่นพลังนะคล้ายๆเจ้าแมนติสเลยนะฮะ แต่ว่าเมื่อเราปล่อยออกไปแล้วกลับเด้งกลับออกมานะฮะเพื่อนจะได้เกราะแทนนะฮะโดยปกติแล้วของแมนติสนี่ก็คือปาไปแล้วก็จะได้ฮิวกลับใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เพื่อนได้นะฮะได้ทุกคนนะฮะที่อยู่รอบๆตัวนะฮะแต่ skill นี้มันจะมี trick เล็กน้อยฮะคือต้องใช้ให้โดนศัตรูฮะเมื่อเราใช้โดนศัตรูนะฮะดูเกราะนะฮะ เกราะจะเยอะกว่าปกตินะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรา support เพื่อนได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ มาสู่ skill ที่2นะฮะ skill ที่2นี้เป็น skill slow นะฮะเมื่อเราปาออกไปนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ฝ่ายศัตรูนะฮะแล้วจะทำให้ speed ของเขาลดสูงสุดที่ 55% นะฮะก็คือเดินอย่างหนืดเลยว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่ามันไม่ได้เด่นที่ตรงนั้นครับเมื่อเราสร้างสัญลักษณ์แล้วเราตีธรรมดาเขาไปฮะจนสัญลักษณ์ครบนะฮะทั้งหมด 4 ครั้งนะฮะศัตรูจะติด stun ฮะ 1.25 วินาที และมาสู่ skill ultimate นะฮะ skill ultimate นี้สามารถกดใช้ได้ทั้งหมด 2 จังหวะนะฮะเมื่อเรากดใช้ครั้งแรกนะเพื่อนจะเข้าอยู่ในสถานะล่องหนฮะ และการที่เข้าสู่สถานะล่องหนของเพื่อนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เพื่อน speed ในการเดินเร็วขึ้นนะฮะแต่ความโหดของ skill นี้นะฮะมันอยู่ที่จังหวะที่2นะฮะก็หลังจากเรากดสถานะล่องหนไปนะเรากดอีกครั้งนะเลือกทิศทางนะมันจะเข้าไประเบิดนะแล้วก็ทำการตรึงร่างของฝ่ายศัตรูไว้นะฮะเป็นการตรึงร่างเฉยๆนะฮะไม่ได้ติด stun นะฮะเขาจะเดินไปไหนไม่ได้แต่เขายังสามารถตีธรรมดาได้อยู่นะฮะและยังไม่พอนะฮะเราจะได้รับเกราะด้วยนะฮะซึ่งเกราะตรงนี้บอกเลยว่าได้รับเยอะมากๆนะเมื่อเรา ulti ที่เลเวลสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมเราจะได้รับเกราะนะฮะถึง 1,200 หน่วยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าเราได้คนเดียวนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆรอบๆตัวได้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปรอดู gameplay เลยดีกว่านะฮะว่าเจ้า Invisible Woman เนี่ยจะ support ได้ดีขนาดไหนนะ เอาละฮะเข้ามาสู่แมตช์แรกนะครับ ก็อยู่ในโหมดจับคู่ธรรมดานะครับ ผมคง ยังไม่ได้ทดลองเล่น ผมคงไม่ได้เอาไปไต่ rank นะ เพราะว่าถ้าเอาไปไต่ rank มีโอกาสที่จะโดนด่าได้นะฮะโอ้ยวันนี้เราเจอกับซากุระนะครับผมซากุระเล่นเป็นกัปตันอเมริกานะฮะซึ่งปกติผมไม่เคยเห็นเขาเล่นตัวอื่นนะ <laughs> นอกจากสไปเดอร์แมนนะวันนี้มาแปลกนะเป็นกัปตันอเมริกานะฮะโอเคฮะเดี๋ยวออกของเป็น support นะก็ชิ้นแรกก็จะเป็นเซรุ่มนะฮะเซรุ่มที่จะช่วยทำให้เพื่อนได้รับเกราะรอบๆตัวนะฮะโอเคฮะเลนล่างอยู่กับ พี่ฮอกอายนะฮะต่อ skill ไปก่อนเลยต่อ skill ไปก่อนเราจะได้โล่มานะฮะเพราะฉะนั้นท่าหนึ่งนี้ควรจะใช้ให้โดนฮีโร่นะฮะเพราะว่าเราจะได้รับเกราะมากกว่าปกตินะก็เกมแรกก็จะงงๆหน่อยนะฮะ <laughs> พี่ Human Torch นะโอ้กลางสามเหลี่ยมนะฮะไม่โดนนะติด stun จากท่าสองของเรานะฮะ ตอดไปเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆ เอาสิโอ้โหตรงกลางไปบู๊กันตรงนู้นนะเลยไม่ได้บู๊กันต่อเลยนะ จะได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะคุณผู้ชมไล่ให้เขากลับบ้านไปนะฮะ โอ้โห Scarlet Witch ฮะเก็บ Human Torch ไปได้เอ้า
Enemy hero has been defeated.
อะไรกันครับเนี่ย กำลังมองสกอร์อยู่เลยนะตอนนี้สกอร์เรา4-0นะฮะแล้วก็เราเก็บไปได้1ตัวนะจากการ last shot นะฮะ พี่แกมบิดบอกกูตีมาต้องนานนะ มึงมาเดินมาตีธรรมดาเฉยเลย เอาละฮะ Scarlet Witch เข้ามา gank แล้วเอาสิครับพี่เอาฮอกอายนี่แหละเอาอีกทีเดียวอีกทีเดียว stun แล้ว stun แล้วโอ้โหพี่ธานอสเข้ามาค้ำก่อนนะฮะเอาสิกระแทกไปแล้วโอ้โหไม่โดนนะฮะโอ้โห เป็นการใช้ ulti ครั้งแรกที่ ว้าวนะฮะ <laughs> ไม่โดนนะฮะผม ยังไงยังไงพี่ Human Torch Human Torch ulti มาแล้วโดนพี่แกมบิดนะพี่แกมบิดโอ้โหป่าหน้าสั่นเลยนะฮะพี่ธานอสเข้ามาแล้วพี่แกมบิดไม่นะไม่นะโอ้โหเมื่อกี้ท่าหนึ่งเกาะไม่โดนอย่าทำเรามายืนค้ำไว้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะโอเคฮะพี่แกมบิดรอดนะฮะHuman Torch มา ท่าหนึ่งไปแล้วก็ท่าสอง เอาซัดทุก skill
Enemy hero missing.
ดูเรียบร้อย Human Torch เอาแล้วฮะ ulti แล้วตึงล่างไปได้2ตัวนะฮะล็อกเก็ตกับธานอสโดน ulti เราไปนะฮะแล้วเราก็ได้เกาะมาหูเยอะจะจัดเลยเลือดแทบไม่ลดเลยเมื่อกี้นะฮะเกาะเราลดอย่างเดียวนะฮะ ก็ set item นะครับผมจะเลือกเป็นที่ระบบเซตไว้ให้นะเอาแล้วพี่กัปตันอเมริกาเอาดิผมระเบิดไปแล้วนะฮะตึงล่างพี่ฮอกอายก็พี่ฮอกอายตายก็โอ้รับรองเกมนี้แกมบิดเกิดแน่นอนนะฮะพี่ฮอกอายฝั่งนู้นตายบ่อยจัดเลย ตัว support นี่ไอ้ท่าหนึ่งนี่เขาจะเอาเฮ้ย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 โอ้โหเพื่อนโดนไม่ทันมองฮะแกมบิดตายไปก่อนนะโอ้โห ผมขอโทษนะฮะแกมบิดโอเคฮะฝั่งเรา แลกกันไปกับแกมบิดนะเก็บกัปตันอเมริกาไปได้นะ โอ้โห Scarlet Witch ก็เก็บกระจายเลย เอาครับ ฝั่งเราเอ้าพี่ธานอสอยู่ตรงนี้เหรอไม่เห็นไม่เห็นอุ้ยหิวอุ้ยเกือบตายคุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งโหเลือดเหลือ87นะ ผมไปเข้าใจท่าหนึ่งของ support นะทำไมเขาต้องทำให้เหมือนกันหมดเลยนะซี่นะฮะ Cloak and Dagger นะฮะแมนติสนะท่าหนึ่งนี่คือแบบปาเป็นเส้นตรงเหมือนกันหมดเลยนะฮะรอบนี้นะฝั่งเราทีมเราโหดเกินไปนะฮะ ดูดิดูพี่ธานอสดิโอ้โหต่อยไม่ยั้งเลย โอ้โหเรียบร้อยครับอ้าวแล้วกัปตันอเมริกาเข้ามาอย่างงี้โอเคครับเปิด ulti ล่องหนไปนะฮะหนีเอาตัวรอดจังหวะนี้ไม่รู้ว่าการเอาตัวรอดแบบนี้มันดีหรือเปล่านะ เอ้ยพี่ธานอสจะต่อปะล่ะจะต่อปะล่ะเออเฮ้ยเพื่อนอาการหนักเพื่อนจะตายไหมนะพี่ธานอสจะตายไหมเอาท้าหนึ่งเอาเกาะไปเอาเกาะไปเอ้ยฮิวฮิวฮิว โอ้เอ้ยพี่ธานอสเข้าไปแล้วจะเอาต่ออีกเหรอพี่โอ้ my god เออโหพี่ธานอสเราอึดอยู่อึดอยู่คุณผู้ชมโอ้สวยงามนะครับ เอ้ยกัปตันอเมริกาเข้ามาข้างในเลยนะฮะเอ้ยเอ้ยโอ้โหท้าสอง slow ไปแล้วโอ้ยเลือดน้อยแล้วยังห้าวนะคุณผู้ชมนี่คือการเล่นที่ประมาทนะฮะ คุณผู้ชมอย่าไปเครียดนะครับว่าฝั่งไหนเขาเล่นยังไงนะเขาอาจจะมาลองฮีโร่เฉยๆแบบผมก็ได้นะเออนี่ผมก็มาลองฮีโร่นะฮะก็ ผมก็คิดว่าผมไม่ค่อยถนัด support เท่าไหร่นะผมกะจังหวัดให้เพื่อนไม่ถูกนะเพราะว่าเป็นตัวเปิดนี่ค่อนข้างลำบากนะเอาละล่องหนไปกระแทกไปโดยไม่โดนพี่ฮอกอายนะเอาพี่กัปตันอเมริกาเอาโหโดนในป้อมเลยคุณผู้ชมโอ้โห ตายคาป้อมนะเนี่ยคือผมกะจังหวะเปิดไม่ค่อยเก่งนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ support เท่าไหร่นะฮะ พี่ธานอสท่าหนึ่งท่าสองโอเคตีไปอีกทีเดียวก็ stun แล้วตัวอยู่ไหนวะมองไม่เห็น <laughs> เราล่องหนให้พี่ธานอสแล้วเราก็เปิดเข้าไปเลยฮะเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ flicker ออกมานะฮะเอาพี่ธานอสเรานะฮะอยู่ตอนนี้ ผมอยู่คนเดียวไปเนี่ยโอ้ยพี่กัปตันอเมริการักกูจังเลยโอ้ยโอ้ยเกาะได้เกาะได้เกาะ รอดรอด <laughs> โอเคฝั่งเขานะฮะบ้านแตกหมดแล้วนะก็จบเกมกันดีกว่านะฮะรวมตัวจบเกมกันนะฮะก็น่าจะจบได้นะฮะไม่น่ายากฮะฟานอสฝั่งนู้นเข้ามาแล้วฮะเรา
Miss me.
slow ให้สตาร์ลอดไปแล้วก็ตึงล่างครับโอเคครับพี่แกมบิดเข้ามาเลยครับจัดไปโอเคโอ้โห Amazing Assist Assist ไป20นะฮะโอ้โหนี่ก็ Legendary อย่างเดียวเลยแต่ละคน ท่าหนึ่งไปนะสร้างเกาะนะพยายามอยู่รอบๆตัวเพื่อนนะคะเขาจะได้เกาะจากเรานะฮะเราก็จะแบ่งเกาะกันไปนะท่าหนึ่งแล้วก็อยู่กลางวงแบบนี้นะฮะเพื่อนก็จะได้เกาะทุกคนนะฮะโอ้โหเกาะจาก ulti อย่างเยอะนะผมว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันสั้นนะฮะเดี๋ยวไปรอเกมต่อไปดีกว่า <laughs> ได้มาได้ไงไม่ได้ MVP assist เยอะนะฮะก็ไม่ได้เพื่อนแบกนะฮะผมไม่ได้เก่งนะ MVP เฉยๆไม่ได้หมายความว่าเราเก่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยฮะ โอเคฮะเข้ามาสู่เกมที่2แล้วนะครับผมก็กว่าจะได้เล่นนะโอ้โห ตัวใหม่มาทีนี้แย่งกันเล่นรัวๆเลย ก่อนอื่นเลยนะบอกคุณผู้ชมก่อนนะผมไม่ได้เล่นเก่งนะฮะมีคนคอมเมนต์นะฮะว่าไก่จัดกากเกิน ผมรู้แล้วไม่ต้องบอกผมหรอก ชมอย่างนี้ก็เขินดีครับผม <laughs> ผมไม่ได้เล่นเก่งนะคุณผู้ชมผมเล่นเกมให้เล่นให้สนุกนะฮะก็ถ้าทำทีมแพ้ก็ขอโทษนะฮะเปิดก่อนเลยนะเอาเลยพี่สกาเลตวิทนะฮะโอ้ดูเหมือนเพื่อนจะไปเวทป่านะเขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะโอเค หูนี่มันเล่นแบบ step ที่อยู่ราชันเลยนะเข้ามาเวทป่ากันก่อนนะฮะ พี่กัปตันอเมริกาจะได้หรือเปล่าโอเคฮะได้เวทป่ามาได้เรียบร้อยนะถอยฮะถอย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 พี่แกมบิดนะเอาฮิวไปก่อนเลยนะฮะ เอ้ยเฮ้ยจะวัดกับเราเหรอครับจะวัดกับเราไหมฮะโอ้โหเลือดก็น้อยนะยังมาอ้อยอิงจะวัดกับเรานะฮะ คุณผู้ชมผม ท่าสองนะฮะท่าสองความจริงผมลืมไปเลยนะเราควรใช้ท่าสองใส่ศัตรูก่อนนะฮะแล้วค่อยใช้ท่าหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าท่าสองโดนนะท่าหนึ่ง แล้วเราปล่อยท่าหนึ่งไปมันก็จะขึ้น stack นะฮะทำให้เขามีโอกาสติด stun ไวขึ้นนะฮะแต่ผมว่าท่าสองแอบใช้ยากนิดหนึ่งนะถ้าเกิดเน้น slow โอเคแต่ถ้าจะให้ stun นี่โอ้โหเราคงบางทีถ้าเกิดอยู่ใน fight เราคงไม่ได้ตีจน stun ง่ายๆนะฮะเขาคงไม่ปล่อยให้ยืนให้เราตีนะฮะ โอเคเข้ามาอยู่ในสถานะสอดแนมนะเดี๋ยวเราจะไป gank กลางกันนะฮะ ยังไงยังไง slow ไป slow ไป ตีไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเค stun ฮะพี่โลกิเข้ามาแล้วเยี่ยมครับสวย เขามองไม่เห็นเรานะฮะใน minimap ก็ไม่ขึ้นนะฮะโอ้โหท่านี้มันโหดตรงนี้นี่เองนะ skill ติดตัว เอาละฮะเปิด wind walk ไปนะตึงล่างเลยเอาแบบโบ๊ะเลยโอเคฮะโดน Invisible Woman นะฮะโอเคสวยสวยสวยกัปตันอเมริกาต่อไหมต่อไหมจะเข้าไปข้างในไหมไม่เข้านะฮะโอเคเราเก็บ Invisible Woman ไปได้นะฮะมันเป็นตัวใหม่นะคุณผู้ชมบางทีเพื่อนๆเขาก็ยังไม่รู้นะฮะว่าตอนเรากดล่องหนให้เพื่อนๆก็หายตัวแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนใช้ถ้าเกิดไม่ได้นัดกันก็อาจจะใช้ฟรีนะฮะก็เน้นเป็น stun ไปก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาศึกษาดูคลิปผมเดี๋ยวเขาก็รู้กันเองแหละ <laughs> โอเคฮะเลนล่างสงสัยจะมีประเด็นนะฮะเดี๋ยวเข้าไปท่า2ก่อนแล้วค่อยท่า1นะฮะจะช่วยทำให้ติด stack เร็วขึ้นนะฮะโอเคครับพี่แองเจิล2แล้วก็1พี่กัปตันอเมริกาเขาอยู่ข้างหลังยึดไว้ให้ยึดไว้ให้ เขา flicker เขา flicker ไม่หลุดนะฮะพี่กัปตันอเมริกาได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอเคฮะสวยงามครับผม โอเคครับสอดแนมฮะท่า2ครับท่า1ครับแล้วก็ตีไปครับอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเคฮะ stun แล้ว stun แล้วไหวไหมพี่โลกิไหวไหมฉีดปิ้วปิ้ว โอ้โหโห โลกัปตันอเมริกาลอยเข้าแสกหน้าสกาเลตวิทไปนะ ผมมองว่านะฮะตัวนี้ควรจะออกกึ่งกึ่งแทงนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเราท่าหนึ่งบ่อยๆเพื่อนก็จะได้เกาะบ่อยขึ้นเฮ้ยแปลงเป็นแมงมุมได้เหรอครับ <laughs> แปลงเป็นแมงมุมแล้วเนียนเหรอครับ <laughs> อ้าวแล้วสไปเดอร์แมนไล่มาแล้วนะฮะโอ้ยเสียวโอ้ยโดนกันรัวๆ flicker เข้ามาในป้อมก่อนนะฮะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> เอา กดอันผมกำลังกด ulti นะผมจะให้เพื่อน wind walk นะ โอ้โหเล็งมาได้ยังไงครับเนี่ย ผมลืมไปนะบางทีผมก็พูดว่า wind walk นะผมติดมาจากเกม .A นะฮะก็ wind walk ก็คือล่องหนนะฮะ เข้าใจตรงกันตามนี้นะฮะ โอ้ยโลกิจะตายนะฮะพี่เดอะติงจะเข้าไปช่วยนะฮะผม wind walk ให้ผม wind walk ให้จะเข้าหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่าผมตึงล่างแองเจิล มุมไม่ค่อยดีนะคุณผู้ชม พี่เดอะติงจะตายแล้วฮิวโดนเปล่าไม่รู้โอ้ยสไปเดอร์แมนมาเก็บเราอีกนะเอาขโมย jump pad เราอีกโอ้ยโอ้ยโดนทุก skill โอ้ไม่รอดแน่นอนนะคุณผู้ชม โอเคเราบุกป้อมล่างกันนะ wind walk ฮะเตรียมตัวเปิดนะอ้าวโถเมื่อกี้ไม่ได้มองซูซานนะฮะจะเข้าไปฝั่งนู้นนะฮะอ้าวสไปเดอร์แมนเข้าไปกลางวงนะเตรียมตัวมาเอาเกาะมาให้เพื่อนครับโอเคปาไปเพื่อนได้เกาะเล็กน้อยนะโอ้โหแถม Last Shot อีกต่างหากนะ โอเคชนะไปนะก็ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรนะแมตช์นี้เอาเป็นว่าผมมาลองการออกเวทล้วน ดูนะฮะก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะก็เหมาะกับแมตช์แรกมากกว่านะของที่เขาเซตมาให้นะฮะที่เป็นกึ่งแทงนะฮะแบบแมนติสนะแบบนั้นอ่ะดีแล้วนะฮะก็สำหรับซูซาน สตอร์มนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสาย support นะถ้าเกิดใจรัก support เนี่ยก็ซื้อได้เลยครับก็สนุกอยู่นะฮะเพราะว่า skill มีหลายจังหวะจะได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆกันบ้างนะฮะคนที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Invisible Woman นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างนะเดี๋ยวผมตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยฮะวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ